สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel เช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับ เปิดกันอยู่ มันก็ไม่ใช่อู่แล้วครับ มันเป็นออฟฟิศใหม่ แต่ก็อยู่ข้างๆที่เก่านะครับ ย้ายมาข้ามฝั่งมา ก็ มาขอใช้พื้นที่นะครับ เพื่อทำรถนะครับ ก็วันนี้ผมก็ทำรถทั้งวันเลยนะครับ รองานไปด้วยทำรถไปด้วยนะครับ งานเนี่ยเป็นงานตอนนี้ได้งานแล้วนะครับ เป็นงานที่ผมขอไว้นะครับ เพราะว่า มีลูกค้าติดต่อมาจะให้ผม ไปเอาของที่โคกกอยนะครับ ไปขนของที่โคกกอยมาธัญญะนะครับ ก็ เขาติดต่อมาผมก็เลยของาน เพราะมันเป็นคิวผมพอดี ผมก็เลยของานไปภูเก็ตนะครับ พังงาภูเก็ตเนี้ยสรุปก็ได้ภูเก็ตนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับภูเก็ตเนี่ย หน้างานเยอะนะครับ แต่เราก็เต็มใจไปเพราะว่าเราหวังจะไปเอางานกลับให้ลูกค้านะครับ แต่และแล้ว <laughs> พอได้งานนะครับ ผมไลน์ไปหาลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าไม่ทันแล้วเอารถคันอื่นมาขึ้นแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> fail นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเราของานมาแล้วนะครับ ถ้าไม่เอามันก็กระไรอยู่นะครับ ก็เลยต้องเอา นะครับ หน้างาน งานเป็นงานลง2วัน3วัน2วันนะครับ ลง2วันเพราะไป2จังหวัดไปสุราษฎร์ก่อนแล้วค่อยไปภูเก็ต แล้วก็ภูเก็ตเนี่ยหน้างาน เยอะมากนะครับ ประมาณครึ่งคันแหละนะครับ เที่ยวที่แล้วผมก็ไปสุราษฎร์มานะ ก็โดนหน้างานเต็มคันเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงนะครับ เพราะว่า คือบอกตรงเลยว่าเหนื่อยแล้วมัน อารมณ์หงุดหงิด เราลงของแบบลงของเยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ถ่ายเลย เดี๋ยวถ่ายไปก็จะบ่นไป เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้บ่นดราม่าอีกนะครับ วันนี้ก็ ระหว่างรองานเนี่ย คือไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นนะครับ ระหว่างรองานเนี่ยผมเอารถมาทำ บังโคลนนะครับเนี่ย ครับ ตากล้องเดินมาใกล้ๆครับมาดูนี่ อันนี้คือเหล็กบังโคลนที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็มาทำ มาเชื่อมมา ติดตั้งนะครับ ก็ ใส่บังฝุ่นตัวเดิมก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่มีงบไปซื้อใหม่ ก็ใช้ตัวเดิมก่อนนะครับฝั่งนี้เสร็จแล้ว แต่สียังไม่ได้ทานะทำดิบๆไปก่อนเพราะว่า จะไปขึ้นงานนะครับ เดี๋ยวเก็บของเก็บอะไรเสร็จก็จะไปอาบน้ำท่าออกไปขึ้นงานแล้วนะครับ ก็ มาอัปเดตกันไม่มีอะไรมากครับทำบังโคลนเฉยๆนะครับ แล้วก็ รถก็จะเลอะๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ล้างมา หลายเที่ยวแล้วนะครับ มันลงไปแล้วไปเจอฝนตลอดผมก็เลยไม่ได้ล้างนะครับ ก็เละๆอย่างนี้มาก่อนนะครับ วันนี้ว่างก็เลยรีบมาทำบังฝุ่นทำบังโคลนให้มันเสร็จซะนะครับ นอนฝันหวานว่าจะได้งานกลับชิวๆแบบไม่ต้องดิ้นหา ก็สรุปไม่ได้นะครับทุกคนสรุปก็คงต้องวิ่งไม้เหมือนเดิมแหละนะครับอ๋อแล้วมีเจ้าหนึ่งเพิ่งโทรติดต่อมาก็ ขนอุปกรณ์รถตัก แต่ไม่รู้ว่า confirm หรือเปล่านะครับ แต่ก็ ไม่อยากคาดหวังเยอะนะครับ พอหวังพอตั้งใจแล้ว ไม่ได้เนี่ยมันผิดหวัง <laughs> มันเสียความรู้สึกนะบอกกันตรงๆนะครับ มันก็เสียความรู้สึกนะครับ แต่เราก็เข้าใจลูกค้าว่าบางทีเขาอาจจะรีบ นะครับ เขารีบก็เข้าใจเขานะครับ แต่บางทีก็ คือเราก็พยายามดิ้นหางานลงไปเพื่อที่จะไปเอาของมาให้ แต่มันก็ไม่ได้จังหวะกันเนาะ ก็ต้องทำใจนะครับ ทีแรกเนี่ยผมว่าจะทำบังฝุ่นเสร็จแล้วก็ทำไฟท้าย เพราะไฟท้ายเละเหลือเกินยับเยินเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูไฟท้าย แตกหมดแล้วนะครับ แตกน้ำเข้าหมดแล้ว แล้วก็ มันไม่ติดเป็นบางจุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้ยขวดเบียร์ <laughs> ใครเอาขวดเบียร์มาไอ้นี่วะเนี่ย ฝั่งนี้ก็แตกหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่ติดแล้วนะครับ ก็ว่าจะเปลี่ยนเป็นไฟธรรมดาก่อน เพราะว่ามันเป็นไฟที่ราคาถูกที่สุด <laughs> ที่จะเปลี่ยนได้นะตอนนี้นะครับ ก็ ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นงาน แล้วก็ รีบไปส่งงาน เพราะงานมันเป็นงาน2วันนะครับ ส่งวันเดียวไม่จบ ถ้าเราส่งสุราษฎร์ก่อน ยังไงเราก็ไป ภูเก็ตไม่ทันแน่นอนนะครับ ไม่จบแน่นอน ก็น่าจะเป็นงาน2วัน3วันซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าที่สุราษฎร์เนี่ยร้านนั้นน่ะช้ามากๆนะครับ ช้าแบบช้ามากๆนะครับ ถ้าเราไปถึงเขาตอนบ่ายเนี่ยก็โอเคอาจจะได้ลงไวนะครับ แต่ถ้าไปถึงแต่เช้าเนี่ย นู่นแหละครับ เกือบเที่ยงถึงจะได้ลงนะครับ มันคำนวณเวลา มันวางแผนการเดินทางที่จะไปที่อื่นไม่ได้เลยนะครับ ก็ มาดูข้างนี้ ข้างนี้ก็ แขวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เสร็จแล้วผมเจาะไว้หมดแล้วทำไว้หมดแล้วเนี่ย ก็ใส่สแตนเลสเข้าไป เจาะทำไว้หมดแล้วนะครับ ก็ แต่ฝั่งนี้ขี้เหร่หน่อยเพราะว่ามัน คือซื้อตัวนี้มาแผ่นเดียวแล้วมาตัดแบ่งกันนะครับ ฝั่งนู้นตัดยาวฝั่งนี้ตัดสั้น แล้วก็เอามาต่อเอานะครับ ได้เศษมาจาก ช่างวุฒินะครับ อู่ช่างวุฒิที่ผมเคยไปถ่าย รีวิวขายหัวล็อกกี้อ่ะนะครับ เมื่อเช้าจะเอาตังค์ไปจ่ายแก แกบอกว่าไม่เอานะครับ ไม่คิดตังค์ไม่เอาตังค์นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ คือไปทำที่อู่ช่างวุฒิเนี่ย เขาเป็นอู่นะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้าตลอด ทีเนี้ย ไปทำอยู่ตรงนั้นนะผมก็กลัวว่าจะเกะกะช่างนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่นะครับ มาขอใช้พื้นที่ จริงๆเขาก็ไม่ให้ทำแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามัน เขาเสียค่าไฟค่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะช่วยค่าไฟเขา100-200ก็ว่าไปเนาะ นะครับ ตอนนี้ลำบากครับทำรถลำบากนะครับ ไม่มีอู่ไม่มีอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็ แต่รถมันก็ต้องทำนะครับ เพราะถ้าไม่ทำมันก็จะเละเทะอย่างเงี้ย ดู แบบมันก็ดีดกระเด็นเละหมดนะครับ ก็ วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวผมอัพให้ชมวันนี้เลยวันอังคารเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากถ่ายอยากถ่ายนะครับ แต่ว่า ทำอะไรแล้วมันออกมาไม่ดีอ่ะเราก็ยังไม่อยากทำเราอยากให้มันออกมาดีที่สุด เราถึงอยากจะ ถ่ายทอดออกไปให้ได้ชมกันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่รอนะครับ ไม่ใช่อยากทิ้ง ไม่ใช่อยากห่าง ไม่ใช่อยากหนีห่างอะไรทั้งนั้นนะครับ คือ บางครั้งบางทีมันก็เหนื่อยกับงานนะครับ ก็แล้วช่วงนี้ผมก็เร่งทำเที่ยว นะครับ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะ ได้อัพคลิปน้อยบ้าง ช้าบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจบงานเที่ยวนี้ กลับมานะครับ ผมก็จะกลับชัยภูมินะครับ เพราะว่าจะไปช่วยแม่ ตากข้าวนะครับ เกี่ยวเนี่ยคงไม่ได้ช่วยเกี่ยวเพราะว่าใช้รถเกี่ยวนะ ก็จะไปช่วยตากช่วยเก็บช่วยขนช่วยอะไรสารพัดแหละ จนเสร็จทุกอย่างนะครับ เหมือนปีที่แล้วที่ผมไปช่วยทำนะครับ ก็ปีนี้ก็ต้องไปช่วย เพราะว่า ไม่มีใครแล้วเราก็เป็นเสาหลักแล้วนะครับ เพราะว่าน้องสาวก็เสียแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ยังมีน้องสาวมีน้องเขยนะครับ หมายถึงน้องเขยคนที่ก่อนหน้าไอ้คนที่จะยิงเนี่ยนะไอ้คนที่ยิงน้องผมเนี่ยคือเพิ่งเข้ามาอยู่ด้วยกันประมาณเดือน2เดือนเองแล้วมันก็ก่อเหตุนะครับ หมายถึงน้องเขยคนก่อนนู้นนะครับ ก็เมื่อก่อนถ้ามีน้องสาวน้องเขยเนี่ยมันก็ทุ่นแรงได้เยอะนะครับ ช่วยแรงได้เยอะ ตอนนี้ไม่มีแล้วก็จะเป็นเราต้องเป็นเสาหลักต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำ ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แม่บ้านไปอัพคลิปลงให้ชมกันนะครับ พอให้หายคิดถึงนะครับ อ่ะ จะรีบทำ นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ มาอย่างที่บอกนะครับ มาพอให้หายคิดถึงนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันนะครับ คืนนี้ขึ้นของ พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะอยู่แถวๆเพชรบุรี แถวประจวบประมาณนั้นแหละ ถ้าใครเจอก็เจอทักแล้วโบกเหมือนเดิมแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ